พามาส่องคอนโดย่านฝั่งธนห้องวิวแม่น้ำแต่งครบจบได้ตามที่เห็นดีลดีเลือกเลย ที่นี่คือ IDEO จรัญ 70 River View ห่างแค่ 295 เมตรจากสถานีบางพลัดเพียง 6 สถานีก็ถึงสถานีจตุจักรแล้ว ที่นี่เขาแต่งห้องครบจบได้ตามที่เห็นเปิดเข้ามาก็จะเห็นวิวแม่น้ำทั้งห้องไปเลย บอกเลยว่าแค่ลากกระเป๋าก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยจ้า แถมภายในห้องเขายังแบ่งสัดส่วนชัดเจนอีกด้วย มาพร้อมกับโปรเด็ดเพียบไม่ว่าจะเป็นรับเงินคืนสูงสุด 300,000 บาท ฟรีค่าโอนและกู้ได้อีก 110%รับเพิ่ม gift voucher อีก 30,000 บาท ยังไม่พอแนะนำเพื่อนมาซื้อโครงการรับเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาท มาที่ส่วนกลางกันบ้างสระว่ายน้ำเขามีขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยพื้นที่สีเขียว ส่วนห้องฟิตเนสก็มีเครื่องเล่นให้เลือกเล่นหลายอย่างเห็นวิวโค้งแม่น้ำบอกได้เลยว่าออกกำลังกายได้ไม่มีเบื่อเพราะมีวิวแม่น้ำคอย recharge พลังให้เราตลอดเวลา ยังไม่หมดแค่นี้ด้านนอกเขาก็มีพื้นที่จ็อกกิ้งสุดกว้างแถมยังมีพื้นที่สนามเด็กเล่นสำหรับน้องๆหนูๆอีกด้วย
นอกจากนี้เขายังมีจุดชมวิวสุดว้าวที่พอขึ้นไปแล้วเห็นแม่น้ำได้กว้างเวอร์
มาที่โซน co-working space บ้างบรรยากาศภายในก็คือน่านั่งสุดๆ
ไม่ว่าจะมุมไหนก็มองแม่น้ำได้เพลินๆเลย
มีพื้นที่ให้เลือกเยอะและไม่ว่าจะมุมไหนก็เห็นวิวแม่น้ำได้เต็มตา แถมเขายังมีโซน outdoor ที่เห็นแม่น้ำได้เหมือนกันบอกได้เลยว่าเห็นทั้งข้างนอกและข้างใน วิวดีแถมเดินทางง่ายใกล้ MRT ต้องเลือก IDEO จรัญ 70 River View แล้วนะ